สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ ทำได้แค่นี้กองทัพอิสราเอลเผยแพร่คลิปวิดีโอที่ขีปนาวุธของอิหร่านโจมตีใส่ประเทศอิสราเอลเสียหายแค่เล็กน้อยเท่านั้น และกองทัพอิสราเอลเผยคลิปวิดีโอวินาทีที่เครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลยิงโดรนและขีปนาวุธของอิหร่านระเบิดกลางอากาศ และกองทัพอิสราเอลถล่มโจมตีฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah เพื่อนรักฮามาสเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดี และพบชาวอิหร่านแห่ซื้อน้ำมันตุนไว้เพราะกลัวว่าอิสราเอลจะโจมตีสวนกลับอิหร่านอย่างรุนแรงเอา เมื่อวันที่ 15 เมษายน 2567 มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกองทัพอิหร่านและกลุ่มก่อการร้ายในพื้นที่ตะวันออกกลางหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลและกองทัพอิหร่านนะครับที่มีการสู้รบกันอย่างหนักในชั่วค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ซึ่งก็มีภาพเหตุการณ์ที่กองทัพอิหร่านโจมตีใส่ประเทศอิสราเอลด้วยขีปนาวุธและโดรนโจมตีมากกว่า 300 ลูกนะครับพี่น้องตามรายงานข่าวแต่กองทัพอิสราเอลก็สกัดได้ถึง 99% นะครับมีแค่ 1% ที่เล็ดลอดมาโจมตีใส่พื้นที่ของประเทศอิสราเอลไม่กี่ลูกเท่านั้นนะครับพี่น้อง ซึ่งกองทัพอิสราเอลก็เผยแพร่ขีปนาวุธและโดรนของกองทัพอิหร่านนะครับที่โจมตีใส่พื้นที่ของประเทศอิสราเอลโดยคลิปนี้โจมตีในพื้นที่ฐานทัพอากาศของกองทัพอิสราเอลนะครับที่อยู่ทางตอนใต้ของอิสราเอลที่อยู่ติดบริเวณทะเลแดงนะครับพี่น้องชายฝั่งทะเลแดงที่มีฐานทัพอากาศของกองทัพอิสราเอลประจำการอยู่ตรงนั้นที่อยู่ในเมืองเอเลียสนะครับพี่น้อง ซึ่งกองทัพอิสราเอลเผยแพร่ความเสียหายบางส่วนที่ฐานทัพอากาศเนวาติมทางตอนใต้ของอิสราเอลหลังจากที่ถูกโจมตีด้วยขีปนาวุธของอิหร่านในช่วงค่ำคืนก็มีภาพที่เห็นเป็นหลุมนะครับพี่น้องที่ขีปนาวุธของอิหร่านนั้นยิงใส่พื้นดินบริเวณฐานทัพอากาศของกองทัพอิสราเอลนะครับแต่ก็ฐานทัพอากาศยังคงทำงานได้ตามปกตินะครับและความเสียหายนั้นเล็กน้อยเท่านั้นนะครับตามการที่กองทัพอิสราเอลรายงานไว้นะครับพี่น้องแล้วก็มีภาพเหตุการณ์ที่ขีปนาวุธของกองทัพอิหร่านนะครับโจมตีไม่แม่นเลยนะครับพี่น้องแม่นกับถนนได้ตกลงในถนนของพื้นที่ประเทศอิสราเอลนะครับในพื้นที่ที่ไม่ค่อยมีคนพลุกพล่านเท่าไหร่นะครับพี่น้องที่มีภาพนิ่งจากกองทัพอิสราเอลเผยแพร่ให้เห็นว่ามีขีปนาวุธของกองทัพอิหร่านนะครับโจมตีใส่บริเวณนี้จนทำให้ถนนแตกเลยนะครับพี่น้องเป็นวงไม่กว้างเท่าไหร่นะครับพี่น้องที่มีภาพนิ่งให้เห็นว่ามีการถูกยิงด้วยขีปนาวุธของกองทัพอิหร่านจริงๆนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าอิหร่านนั้นเล็งเป้าไปตรงไหนกันแน่นะครับไม่โดนทหารอิสราเอลแม้แต่น้อยเลยนะครับโดนถนนโดนพื้นดินเป็นหลุมไว้ให้เห็นให้กองทัพอิสราเอลและอิหร่านดูต่างหน้าแบบนี้นะครับไม่รู้ว่าอิหร่านนั้น ตั้งเป้าไว้ที่ตรงไหนนะครับพี่น้องไว้ที่พื้นดินและถนนแค่นั้นเองนะครับถึงทำอะไรอิสราเอลไม่ได้ซึ่งตามที่กองทัพอิสราเอลรายงานไว้น่าจะเป็นความจริงแน่นอนนะครับที่สามารถสกัดโดรนและขีปนาวุธของอิหร่านได้ถึง 99% มีแค่ 1% ที่เล็ดลอดออกมานะครับแต่ฝั่งทางกองเชียร์อิหร่านกลับมาบอกว่าอิสราเอลเสียหายไปจำนวนมากนะครับพี่น้องซึ่งก็ไม่มีภาพยืนยันนะครับว่าที่อิหร่านรายงานไว้ว่าอิสราเอลเสียหายจำนวนมากนั้นไม่มีคลิปไม่มีภาพยืนยันเลยนะครับพี่น้องมีแต่กองทัพอิสราเอลเอาความจริงมาตีแผ่นะครับว่าอิหร่านทำร้ายประเทศอิสราเอลได้แค่นี้นะครับโจมตีใส่พื้นดินและถนนเท่านั้นนะครับไม่สามารถทำลายประชาชนชาวอิสราเอลหรือฐานทัพอิสราเอลได้แม้แต่น้อยนะครับหรือมีแค่นิดเดียวที่โดนถนนเหล่านี้นะครับพี่น้องและที่โดนฐานทัพอากาศของกองทัพอิสราเอลแค่นั้นเองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นภาพเหตุการณ์ที่กองทัพอากาศอิสราเอลเผยแพร่คลิปวิดีโอวินาทีที่เครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลตามไล่ล่าโดรนและขีปนาวุธของกองทัพอิหร่านที่บังอาจเหิมเกริมยิงใส่พื้นที่ประเทศของอิสราเอลนะครับพี่น้องที่มีโดรนและจรวดของอิหร่านนั้นบินมาอยู่ท้องฟ้านะครับแต่แล้วโดรนและขีปนาวุธของกองทัพอิหร่านเหล่านั้นก็ชะตาขาดนะครับไปไม่ถึงฝั่งฝันไปไม่ถึงจากการที่ผู้นำอิหร่านนั้นต้องการสร้างเวรกรรมกับกองทัพอิสราเอลส่งผลให้กองทัพอากาศอิสราเอลนั้นได้ส่งเครื่องบินรบเทพไปยิงสกัดเพื่อช่วยเหลือประชาชนชาวอิสราเอลและช่วยอีกแรงหนึ่งนะครับในการสกัดโดรนและขีปนาวุธเหล่านี้จากการรับมือของขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานของอิสราเอลนะครับซึ่งทั้งขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานและเครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลก็ช่วยกันยิงถล่มขีปนาวุธและโดรนของอิหร่านจนสามารถสกัดได้ทั้งหมด 99% เลยครับพี่น้องหรือมี100 ลำก็ยิงโดรนแค่1ลำนะครับสำหรับขีปนาวุธของอิหร่านและโดรนของอิหร่านนะครับถูกกองทัพอากาศอิสราเอลและขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานอิสราเอลยิงร่วงระเบิดกลางอากาศซัดตึมซัดตึมหลายลูกด้วยกันนะครับตามภาพวิดีโอที่เห็นนะครับไม่สามารถไปเล่นงานทหารอิสราเอลหรือประเทศอิสราเอลได้ต่อไปนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าอิสราเอลทำได้อย่างไรนะครับสกัดได้ตั้ง 99% เลยนะครับพี่น้องแสดงว่ากองทัพของพวกเขานั้นมีขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานและระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ยอดเยี่ยมและเครื่องบินรบที่ยอดเยี่ยมแน่นอนนะครับพี่น้องและเหตุการณ์นี้กองทัพอิสราเอลก็ทำให้โลกรู้ว่ากองทัพอิหร่านนั้นก็ไม่ได้มีขีปนาวุธที่ทรงอานุภาพแค่ไหนนะครับพี่น้องไม่มีขีปนาวุธหรือโดรนที่มีประสิทธิภาพเท่าไหร่นะครับเพราะว่าถูกกองทัพอากาศอิสราเอลและขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานของกองทัพอิสราเอลสกัดร่วงจนทำให้ระเบิดกลางอากาศไม่ไปถึงฝั่งฝันไม่สามารถเล่นงานประชาชนชาวอิสราเอลและประเทศอิสราเอลได้เลยนะครับพี่น้องมีเพียงเล็กน้อยเท่านั้นที่สามารถเล่นงานได้นะครับ งานนี้อิหร่านขายหน้าขายตาไปทั่วโลกเลยทีเดียว และเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ชะตาขาดของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah เพื่อนรักของฮามาสและลูกน้องอิหร่านนะครับที่มีที่ตั้งอยู่ทางภาคใต้ของประเทศเลบานอน และมีชายแดนติดกับทิศเหนือของประเทศอิสราเอลโดยฉากการสู้รบนี้กองทัพอิสราเอลระบุว่าได้ส่งเครื่องบินรบเทพโจมตีอาคารหลายแห่งที่กลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ใช้ในเมืองคาฟาคีลานะครับทางตอนใต้ของเลบานอน และเมืองมาลูนอัลลัดและมาคาบาเมื่อไม่นานมานี้นะครับพี่น้อง ซึ่งได้โจมตีอาคารที่เป็นฐานที่มั่น และฐานสังเกตการณ์ของกลุ่ม Hezbollah ด้วยนะครับ และอีกแห่งหนึ่งก็ถูกโจมตีในพื้นที่เมืองมัดมูราด้วยนะครับ ตามการรายงานที่กองทัพอิสราเอลระบุไว้นะครับและพร้อมกับคลิปวิดีโอที่เผยแพร่จากกล้องของเครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลนะครับที่ได้ยิงระเบิดเจแดมซัดตึมซัดตึมใส่ไม่ยั้งแบบนี้นะครับพี่น้องส่งผลให้เกิดระเบิดเถิดเทิง เสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดี เกิดกลุ่มควันและเปลวไฟลุกพวยพุ่งจากตำแหน่งที่ระเบิดเจแดมและอาวุธหนักของกองทัพอิสราเอลหล่นใส่หัวกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ซึ่งคาดว่าทำให้กลุ่มก่อการร้าย Hezbollah เสียยุทโธปกรณ์ไปจำนวนมากแน่นอน และเสียกำลังพลไปจำนวนมากเช่นกันนะครับไม่น่ารอดแน่นอนโดนแบนเต็มซะขนาดนั้นดับเกลื่อนสยองเป็นปุ๋ยในแดนของประเทศเลบานอนคาฐาน Hezbollah ต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนอง Hezbollah เองเพราะว่ามาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับ และเหตุการณ์สุดท้ายนะครับเป็นเหตุการณ์ที่บล็อกเกอร์สายข่าวทหารของต่างประเทศนะครับ รายงานไว้ว่าหลังจากที่อิหร่านนั้นโจมตียิงขีปนาวุธและโดรนใส่พื้นที่ของประเทศอิสราเอลหลายร้อยลูกนะครับ จากนั้นก็ไม่สามารถทำอะไรอิสราเอลได้ตามความต้องการนะครับ และต่อมาประชาชนของอิหร่านเองนะครับ ก็ได้มาตื่นตระหนกตกใจหวาดกลัวว่าอิสราเอลจะโจมตีโต้กลับเป็นอย่างมากนะครับ ก็เลยมาต่อคิวในการจะซื้อน้ำมันไปตุนไว้ที่บ้านตัวเองไว้ก่อนนะครับหวั่นว่าอิสราเอลจะมาโจมตีแล้วไม่มีน้ำมันใช้นะครับพี่น้อง ซึ่งก็เป็นเหตุการณ์ที่ปั่นป่วนในประเทศอิหร่านเองนะครับ ที่หวังว่าจะให้อิสราเอลโดนทำลายล้างโดยขีปนาวุธและโดรนของตัวเองสุดท้ายทำลายอิสราเอลไปได้ ส่งผลให้ประชาชนชาวอิหร่านมาตื่นตระหนกตกใจไปในที่สุดนะครับพี่น้องงานนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่ากองทัพอิสราเอลจะโจมตีตอบโต้อิหร่านแบบไหนบ้างนะครับ แต่คาดว่าเกิดขึ้นไม่นานนี้แน่นอนนะครับ ถ้าอิสราเอลจะทำทันทีก็ทำได้นะครับ แต่ต้องรอความเหมาะสมจากทุกภาคส่วนนะครับ ว่าเหมาะสมแค่ไหนในการโจมตีพื้นที่ตรงนั้นตรงนี้ของประเทศอิหร่านต่อไปนะครับ ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ วันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆมาต่อไปขอบคุณมากครับ